เราจะทำน้ำยำก่อนนะครับ เพราะว่า
ตำแคบหมู
น้ำยำเราเนี่ย ลืมใส่
ตำแคบหมูนะครับ มาดูตำแคบหมู อันนี้ผงนัวนะครับ ผงนัว สามทัพพี
เราใช้
ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลนะครับ น้ำตาล <coughs> ต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะครับ ไม่
ผงนัวต้องพัดต้องบวก ต้องอายิโนโมโตะพัด
ครับ
เท่านั้น
นี่บักนาว บักนาว
มะนาวหนึ่งลูก เลิศๆไปเลยจ้า
มะนาว น้ำดี น้ำดี
มะนาวจานแกน มะเขือครับ
เขือเทศ เขือเทศ
มะนาวช่วงนี้ล่ะเข้าไปตำบักหุ่งขายน้ำหลาย
ครับ มะนาวน้ำหลายๆ มะเขือเทศสามลูก สามหน่วย
ลูกใหญ่ๆ เป้งๆเลยครับ
ครับ สามหน่วย
แล้วก็
ที่เด็ดอยู่ที่
ทัพพีกายสิทธิ์นี่แหละ
ทัพพีกายสิทธิ์ครับ น้ำส้มตำ โอ้ น้ำปลาร้าส้มตำแยกเครื่อง ได้น้ำปรุงเลยนะครับ ใส่หยังบัดนี้ ใส่อันนี้ก่อน
มะละกอลงไป
ใส่มะละกอ มะละกอใส่ลงไปแล้ว ประมาณยกมือหนึ่ง
เขาเอาไปอันนั่นก่อน ใส่ขนมจีนหนึ่ง
อันนี้ใส่ขนมจีน
สองหัวครับ
หรือข้าวปุ้นหนึ่ง
หนึ่งสองหัวครับ
สองหัวหรือสองจับ
ถ้าอยากได้หลายๆหัวก็ใส่กัญชาไปเลยนะครับ รับรองหัวแน่นอนครับ โอ้ย เก็บพวกมันกับแก่อ่ะ
โอ้ย ง่ายสิเนาะ ใส่แคบหมูลงไปนะครับ สูตรของเราใส่แคบหมูหนึ่งครก
มันเตาบ่ว่างบ่
ใส่อยู่สองห่อนะครับ
หลายอยู่
เอาดิ
ใส่ครับ สองห่อสามห่อ จะใส่เยอะไม่ได้มันอมน้ำ
ใส่เยอะไม่ได้มันเปลืองครับ
บอกแล้วว่า
ครับ สามห่อ อ๋อ สามห่อพอครับ
นี่ตำซกเล็กแคบหมูครับ จากส้มตำแยกเครื่อง ครกนี้ขาย 70 บาท
โอ้แต่แซ่บเลย เรียบร้อยนะครับทีนี้เสิร์ฟ แบบว่าต้องจัดจานป๊าด ได้เยอะอยู่เลยป่ะ
สองจานพูดเลยเหรอถ้าจะตักออกมาจริง
สองจาน70 บาทก็แสดงว่า โอ้บ่แพงอะบ่แพง
ๆเดี๋ยวแกะอันนี้โรยไปอีกรอบ
อ๋อ
เดี๋ยวแกะอันนี้โรย
อันนี้โรยอีกนิดนึงนะครับ <coughs> มันจะได้รสชาติคนละรสชาตินะครับไอ้ที่โรยโรยหน้าจะกรอบ
กรอบ
ไอ้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะมีความหนุบๆแล้ว
ครับ เพราะว่าน้ำ
โอ้
ปลาร้าเรามันซึมเข้าไป
น่ากินจริงๆป่าอันนี้ อาจจะเป็นเมนูแรกที่ทำแล้วน้ำลายไหลหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันที่สาขา4ครับ
ครับ
ส้มตำแยกเครื่องครับ